อยากจะทำหนังสือสักเล่มหนึ่ง เป็นหนังสือที่ มีหนังสือ ตัวหนังสือที่น้อยที่สุด เพียง แค่ ไม่ กี่ คำไม่กี่ประโยค แต่เมื่อทำให้คนอ่านรอบที่หนึ่งเนี่ย คือรู้คร่าวๆรู้ที่สองก็คือปฏิบัติรู้ที่สามนั่นก็ทบทวน รู้ที่สี่นั่นก็แจ้งได้เลย ตรงนี้แหละก็คือเป็นแรงบันดาลใจที่เกิด จากการที่ว่า เมื่อมีคนมาเคลียร์ผม หรือว่าธุลีในดวงตาให้เรา เราก็อยากจะสร้างสิ่งนี้เผยแผ่ให้กับคนทั้งหลาย ซึ่งหนังสือเล่มนี้ น่าจะเป็นหนังสือที่อ่านได้เร็วและเข้าใจได้เร็ว แต่ก็จะเห็นตัวเองได้เร็วด้วย ซึ่งก็จะ ตั้ง ใน เร็วๆเนี้ย ก็จะเผยแพร่และก็แจกจ่ายให้ คนทั้งหลายนั้นได้เรียนรู้ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ รวบรวมจากประสบการณ์ ของเราที่ เรามีชีวิตเพื่ออะไร และก็จะทำอย่างไรให้ ภาวะ ที่เกิด เต็มหัวใจเนี่ย มันทำได้อย่างไร และภาวะตรงนี้มันมีอยู่จริงหรือ ก็จะเป็นการตอบโจทย์ตรงนี้ สำหรับคนที่แสวงหา ทาง โมกขะหรือว่าแนวทางแห่งการหลุดพ้น ลองเลือกมอง หรือว่าหาหนังสือเล่มนี้มาเป็น ข้อคิดมาเป็นไอเดีย ว่าเราหลงอะไร ทำไมจึงไม่อิสระอย่างนก มีแต่สองปีกเดินไปได้แต่ที ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการตอบคำถามที่หลายๆคน ถาม ตัวเองว่าทำไมเราก็ทำมาตั้งนานแล้ว ทำไมจึงไม่โพ่งไม่แจ้งเหมือนคนอื่นเขาสักที มันเป็นเพราะอะไรเนาะ ก็สามารถที่จะ หาได้และเรียนรู้ได้ จากสิ่งที่มีที่เป็นคือภาวะที่เป็นธรรมชาติ ภาวะที่อยู่ในตัวเรานี่แหละคือเป็นสภาวะที่ รู้ตัวเองเห็นตัวเอง รู้เห็น ตัวเองตามความเป็นจริงนี่แหละคือสิ่งที่สุดยอด การเรียนรู้อย่างอื่นนั้นเป็นการเรียนรู้ที่ เมื่อถึงคราวใช้หนึ่ง ก็เรียกว่าทำแล้วก็ต้องทำอีก แต่ภาวะที่การเรียนรู้ตรงนี้ เรียนรู้กายเรียนรู้ใจตนเองเนี่ย เป็นการเรียนรู้ที่จบ เรียนรู้แล้วไม่หวนกลับมาอีกเทวดาพรหมยมยักษ์ไม่สามารถที่จะ ทำให้เรานั้นกลับเป็นไม่รู้ ได้ ตรงนี้คือสิ่งที่จะได้ ทำสิ่งที่ยังไม่มีให้มี ให้เกิด ต่อไป จิตสังขารล้วนๆที่พูดเนี่ย